สวัสดีค่ะ มื้อนี้ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศนึ่งข้าวยามเช้าๆ ดังไฟเตาถ่านค่ะ มื้อนี้ดังไฟอีกแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เมนูบ้านๆ เลยค่ะ เมนูย่างหมูค่ะ กับตำบักหุ่งค่ะ เมนูนัวๆ เนาะ เอาบรรยากาศบ้านๆ มาฝากค่ะ มาค่ะ มายำเส้นบักหุ่งเลยค่ะ บักหุ่งกะได้มาแต่ตลาดพู้นละค่ะ บักหุ่งหน่วยนี่ 5 บาทค่ะ หน่วยนี่ โอ้ย สับไปสับมาเส้นสวดพาข้าวเลยค่ะ ถ้าตำขายคือสิได้หลายครกอยู่ดอกค่ะ กะสับไปเรื่อยๆ ค่ะ พยายามสิเฮ็ดเส้นน้อยแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าข้อยเป็นคนเฮ็ดเส้นบักหุ่งมาลงโคงเคงแต่มาแต่ใดล่ะค่ะ เฮ็ดเส้นน้อยเฮ็ดเรียบร้อยนำเพิ่นบ่เป็นค่ะ เน้นเฮ็ดไวเนาะค่ะ ข้อยก็ได้ พอแต่สับเส้นบักหุ่งเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็ไปเบิ่งหมูค่ะ หมูก็สุกพอดีเลยค่ะ หมูอย่าย่างโดนเด้อค่ะ เอาแบบฉ่ำๆ เวลากินกับตำบักหุ่งมันสิแซ่บนัวเข้ากันเลยค่ะ มาค่ะ มาตำบักหุ่งเลยค่ะ ก็ใส่บักพริกค่ะ มื้อนี้พ่อบ้านข้อยได้บักพริกโพนมาค่ะ ข้อยก็สิเอาบักพริกโพนใส่นำกันให้ลาวค่ะ ข้อยว่ายามข้อยตำเผ็ดๆ อย่ามาไห้เด้อว่าข้อยเฮ็ดเผ็ดหลาย เผ็ดยามใดไห้ยามนั้น ข้อยว่า แล้วก็ตำบักพริกกับกระเทียม แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ยั่วๆๆ โคเลโคเลเข้ากัน ปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงก็ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาแดกค่ะ แล้วก็บักนาวค่ะ บักนาวสดๆ จักหน่วยหนึ่งค่ะ พอแต่ตำเรียบร้อยแล้ว ซิมรสเบิ่งนัวเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่พาข้าวโลดค่ะ มื้อนี้สิกินแบบเป็นฟีลใส่พาข้าวค่ะ ฟีลคือจั่งแบบว่ากินกันมีหลายครอบครัวหั้นนะ ญาติกันกินมันสิแซ่บเข้ากันดีเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูตำบักหุ่งนัวๆ บ้านๆ ค่ะ กับหมูย่างแซ่บๆ เนาะค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ